ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกพรำเบาๆ เคล้ากับกลิ่นหอมของดินชื้นและใบหญ้า ทำให้ค่ำคืนนี้ดูชวนให้หัวใจอ่อนไหวกว่าปกติ เดือน หญิงม่ายวัยสี่สิบต้นๆ ยืนอยู่ริมหน้าต่างไม้บ้านสวนหลังเดิม บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่หลังจากสามีจากไปเมื่อสามปีก่อน เธอก็อยู่กับความเงียบเชียบจนเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่แล้วความเหงาที่แสนยาวนานก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงเคาะประตูเบาๆ ก๊อก ก๊อก เมื่อเธอเปิดประตูออกไป ก็พบกับเอก ชายหนุ่มร่างสูงลูกชายเพื่อนสนิทที่เพิ่งกลับมาทำไร่ข้างบ้าน เขาเรียกเธอว่าป้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ในวันนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอในฐานะชายหนุ่มเต็มตัว เสื้อยืดที่เปียกชุ่มจากสายฝนเน้นให้เห็นไหล่กว้าง และท่าทางที่ดูพึ่งพาได้ ฝนตกหนักครับ ผมเลยวิ่งมาขอยืมผ้าขนหนูหน่อย พอดีที่บ้านไฟดับแล้วผมหาของไม่เจอ เอกยิ้มบางๆ ดวงตาคมสบกับเธออย่างมีความหมาย ไม่ได้หลบสายตาเหมือนเด็กชายในวันวาน เข้ามาข้างในก่อนสิเอก เดี๋ยวจะปวดหัวเอา เดือนรีบพาเขาเข้ามาในบ้าน กลิ่นฝนและไออุ่นจากตัวเขาอบอวลไปทั่วห้องนั่งเล่นสลัวสลัว เดือนยื่นผ้าขนหนูให้ แต่ในจังหวะที่เขายื่นมือมารับ เขากลับกุมมือของเธอไว้เบาๆ มือของเอกทั้งหนาและอบอุ่น จนร่างกายของเดือนสั่นวูบด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานาน ป้าหนาวไหมครับ เขาถามเสียงต่ำ นุ่มนวล ป้าไม่หนาว แต่เธอนี่สิ เปียกไปหมดแล้ว เดือนพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น ถ้าป้าหนาว ผมอุ่นนะ เอกพูดพร้อมกับส่งยิ้มที่ทำให้หัวใจของเดือนเต้นผิดจังหวะ เขาจูงมือเธอให้มานั่งลงข้างกันบนโซฟาไม้ตัวยาว พื้นที่ระหว่างเขากับเธอลดน้อยลงจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เอกใช้ผ้าขนหนูซับหยดน้ำบนใบหน้าอย่างลวกๆ ก่อนจะหันมามองเดือนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเทิดทูน ผมไม่อยากเห็นป้าอยู่คนเดียวในความมืดแบบนี้อีกแล้ว เอกเอื้อมมือไป ประคองมือทั้งสองข้างของเดือนขึ้นมาเกี่ยวไว้ ราวกับจะบอกว่า เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธออ้างว้างอีก ท่ามกลางเสียงฝนที่เทกระหน่ำอยู่ด้านนอก เขาสัญญาด้วยสายตาว่า เขาจะเป็นกำแพงที่คุ้มภัยให้เธอ เขาโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ชิดอย่างช้าๆ เดือนหลับตาลง รับรู้ถึงลมหายใจอุ่นที่รินรดข้างแก้ม เอกกดริมฝีปากลงบนแก้มเนียนของเธออย่างนุ่มนวลและทนุถนอม เป็นจูบที่ไม่ได้หวือหวา แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายและความห่วงใยที่สะสมมานานปี หลังจากนั้น เอกดึงตัวเดือนเข้าไปโอบกอดไว้ในอ้อมแขนที่กว้างขวาง เดือนซบหน้าลงกับอกของเขา รับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นรัวไม่ต่างจากเธอ กลิ่นกายสะอาดปนกลิ่นฝนของเขา กลายเป็นน้ำทิพย์ที่ชโลมหัวใจที่เคยแห้งผาก ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ให้ผมดูแลป้านะครับ ให้ผมได้เป็นไออุ่นในวันที่ฝนตกแบบนี้ตลอดไป ในคืนนั้น ความต่างของวัยและอดีตที่เคยเหงาหงอย ถูกลบเลือนไปสิ้น เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เห็นคุณค่าของกันและกัน ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่เรียบง่าย แต่จะยืนยาวตลอดไปในบ้านไม้กลางสวนแห่งนี้